อ่ะ ไปนะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้ก็หลังจากที่เฮามาแต่ภาคใต้นครศรีธรรมราช มาแต่เที่ยว เฮาก็สิมาเก็บเห็ดเนาะ บ่ได้เก็บเห็ดโดนแล้ว ประมาณ 2 เดือนแล้ว มานำกันก็ประมาณเจ็ดคน มาเจ็ดคนค่ะ ไปเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิได้บ่ ไปเก็บเห็ดนำกันเลยพี่น้อง เขาเจ้ามาแน่ เขาเจ้าก็ออกไปแน่แล้ว พิกัดเก็บเห็ดเฮาก็อยู่ดงกกพร้าว อำเภอหัวตะพานนี่ล่ะค่ะ
ป่าดงใหญ่
ป่าดงใหญ่ของเฮานี่ล่ะ
ใหญ่สุดในจังหวัดอำนาจแล้วมั้ง หยุดคนนี้ เอาหัวลงให้
เก็บประจำ
ทุกปี ทุกปี
เริ่มออกอีกแล้ว
มันจะพิกัดในมือถือน่ะ
เปิด GPS เลยเนาะ
เจ้าน่ะ จับเลย
เขาเจ้าว่าเห็ดถ่านออกว่าซั่น ได้เห็ดถ่านอีกแล้ว ไปเบิ่งว่าเห็ดหยังมันสิออก ได้หรือบ่ได้นั่นเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ ไปลุ้นไปนี่นำกันเบิ่ง พอแล้วเด้อพี่น้อง บาดนี้เป็นเห็ดเผิ้ง แต่ว่า
แม่นอยู่บ่แม่
เห็ดเผิ้งเอื้องติ
เอาแล้ว ถ่ายวิดีโอกันหน่อย
ถ่ายวิดีโอ หนึ่ง ได้แล้วหนึ่ง อีสานเขียวพี่น้อง พุ้นดอกหนึ่ง โอ้ เฒ่าแล้ว เผิ้ง เผิ้งขม อันนี้เห็ด
ที่เราบอกแต่แรกอะ
เดี๋ยว หมากดอกแดง แต่ไม่รู้ผึ้งอะไร
ดูก่อน
มึงบ่ ได้แล้ว แต้มหนึ่ง เห็ดละโงก เออ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า เห็ดหำฟาน เห็ดดิน เห็ดข้าวแป้ง ถืกฝน เอาก็เอาแล้วเนาะ เห็ดเผิ้ง
เข้าแล้ว
ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง ตั้งโกดโจดอยู่ ดอกงามๆ บ่
ตายอีกแล้ว
เอากับยูทูบ เห็ดเผิ้ง ถามประเภทมั้ง เห็ดฟาน เห็ดหำฟาน พ้อป่าเห็ดฟานแล้ว มันแก่ มันแก่ให้มันไปเป็นเชื้อซะ เผิ้งข้าวก่ำมาสั่น นี่
บ่ เห็ดเผิ้ง
เผิ้งเหลืองแม่นบ่ เออ จะได้ส่ำเนี่ยพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก เออ อยู่นำยายจัน เหือแน่พ่อใหญ่เจ็บ
เออ มีเห็ดอะไรแน่นอนเลยนะคุณดูดิ นี่ นี่ โอ้ย
ฮะ เออ มาพี้แม่ใหญ่ นี่แหละเพิ่นว่า
นี่เหรอ โอ้ ไม่รู้กระทิ้งไป
ให้แม่ยายจันก็ได้ เอ้า
เพิ่นเอาซะบ่
เพิ่นว่าเพิ่นเอา
เออ ไปให้เพิ่น มันหลายโพด กูสับถิ่ม นี่แหละห้อยกูมาแล้ว
โอ้ นี่บ่
โอ้ อันนั้นบ่ บักหลายหนึ่ง
เพิ่นเอาให้เพิ่นก็ได้ เพิ่นว่ามันหวาน เห็ดปวกดอกหนึ่ง เอาขามันด้วยมัน
ขาไปด้วย
โอ้ย นี่ดอกหนึ่งทับอยู่แต่ว่า กินอะไรนะ ช่วยเสียมแล้วเนาะ ดอกยางงามเลย แต่ว่าบ่จักชื่อเห็ดเผิ้ง เห็ดไข่หรือเห็ดหยัง
เห็ดไข่เป็นแนวนี้ยัง
เออ เห็ดปวกปวก
ฮะ บ่แม่นเด้
ปวกนะเนี่ย
มันบ่แม่นปวกเด้นี่ มันบ่มีก้น พ้อแต่แนวเดียวมื้อนี้ โอ้ย งามบ่พี่น้อง ลูกบักงามเลย ฝนอีกลูกหนึ่ง ลูกงามๆ ไข่ใหญ่ๆ อ่ะ เก็บเลย มื้อนี้เจอแล้วสามดอกแล้ว ละโงกขาวบ่ต้องขีน เอาขีนวะ มันเป็นอันนั่นดอก ดอกกำลังบานนะแม่ใหญ่
อย่างงามจ้า
สามเสี้ยง เห็ดเผิ้งเด้อพี่น้อง
เท่าอย่างไม่รู้ ศูนย์
เขานี่แล้ว บ่เฒ่าดอก ดอกนี้ยังหนุ่มอยู่ แต่ว่าเละแล้ว
เละแล้ว
เละแล้ว เอากว่า เฒ่าบ่ เฒ่าแล้ว บ่เอาดอก เห็ดเผิ้งพี่น้อง แบบงามเลยบางเนี่ย มึงขาติล่ะ ตอนนี้กำลังหาทางออก ย่างไกลขนาดเลย สรุปค่ะ เก็บเห็ดมื้อนี้ก็สิมีเห็ดพวกเป็นเห็ดหำฟาน เห็ดหำฟาน เห็ดเผิ้ง เผิ้งหลากหลายเผิ้งเนาะ
หน่อย
สองตา วันนี้ก็สิได้เวลากลับแล้วเด้อพี่น้อง ได้ส่ำนี้ล่ะเห็ด นี่เฮาก็มาเก็บกับพี่น้องทางเก่าเฮา พุ้นพี่น้องนั่งอยู่ทางพุ้น พักเมื่อยเซามีแฮงเนาะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สิปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ว่าเฮาสิไปเก็บเห็ดหรือไปหยังกะจั่งถ้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อ Noi Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ